ทุกคนวันนี้เราเอาขยะมาทิ้งนะคะ ขยะหลังจากที่เราสร้างโรงรถก็มีขยะเยอะมากเลย ที่นี่มันเป็นที่ทิ้งขยะนะเขาก็แบบมีแบบ อันนี้ก็คือแบบไม้นะคะ เราก็แบบต้อง อันนี้ก็คือเป็นกล่องนะ แยกขยะนะคะ ทุกคนที่สวีเดนนะ นี่คือสถานที่ทิ้งขยะนะคะ นี่เขาก็เอารถมาขับมารถลากมาทิ้งกันเนาะ ดีอะทุกคนเพราะว่าบางทีเราก็ขยะเราไม่รู้จะไปทิ้งตรงไหนนะ มันก็ทำให้ บ้านเมืองสะอาดนะแล้วก็ มาทิ้งกันที่นี่นะคะ แชนกำลังเอาขยะไปทิ้ง <laughs> เฮ้ย เราเอาทิ้งเกือบหมดแล้วนะทุกคนเหลือเท่านี้เองเนาะ ส่วนมากก็เป็นไม้นะ ไม้แล้วก็ เนี่ย ยิปซ่อน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราสองคนกำลังจะ ติดประตูโรงรถนะคะ ทำยากมากเลยทุกคนก็เนาะ ต้อง อันนู้นอันนี้อันนั้นนะยุ่งยาก อุปกรณ์ก็เยอะแยะตรงนี้เป็นแบบ
Det är bra det.
ตะป ง สกรูมั่งอะไรมั่งโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยตรงนี้ก็เป็นตะปูอีกนะคะ ที่ว่าเราจะต้องใส่เนาะตอนนี้เราใส่แค่ตรงขอบด้านที่ติดที่ตรงขอบประตูนะคะ
Bra.
ก็ เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะทำประตูวันนี้ให้สำเร็จนะคะ
Sju, åtta stycken eller vad fan var det?
เราจะติดตั้ง 1 2 3 4 5 6 7
Sju?
Ja.
Mm. Tog den vägen då?
นี่นะคะคือ เราจะใส่สกรูเนาะ นี่ก็กำลังหา เจ้านี่อยู่นะคะ ยังหาไม่เจอเลย
Nej, inte här heller. Jag höll i en greja igår.
Var den liten eller?
Alltså jag la ner den tillbaka. Ner i golvet.
Du skruvar fast på golvet, inte på sidan.
Nej.
Det är här.
10 millimeter. Hämta en maskin igen.
Då ligger de här, då ska du skruva på de där två. Ja, det är den och så den.
Vilket jävla hål det är. Är det där hålet? Det är inget hål där.
Nej, men det är därför du ska borra.
Det var i dammsugaren.
Går det tänder?
ใส่สกรูลงไปด้านล่างนี้นะคะเนี่ย ยึดไว้ ชีแชนเขาเจาะด้วยนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นปูนหน้าพื้นอะพื้นปูนเนาะ ตอนนี้ใส่ ไปทั้งหมดขนาดนี้แล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยติดตั้งนะคะ ตรงนี้นะ ด้านบนนี้นะคะ วันนี้เราทำเกือบทั้งวันเลยค่ะทุกคนเนี่ย ในลักษณะแบบนี้นะ ยังไม่ได้ติดเครื่อง ที่เขาเรียกอะไรอะเครื่องดึงขึ้นดึงลงอะนะคะทุกคน เครื่อง มอเตอร์อะ ตอนนี้เราใส่แค่ประตูเข้าไปก่อนนะ ประตูบานพับอันนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มนะคะทำตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เมื่อเช้าสิ เมื่อเช้าไปเอาขยะไปทิ้งเนาะ แล้วก็ไปซื้อกับข้าว แล้วก็ กว่าจะกลับมาถึงบ้านก็ประมาณเที่ยง แล้วทีนี้ไปงานวันเกิดหลานด้วย ตอนบ่าย 2เอากลับมาทำตอนช่วงตอนเย็นอีกทีนึงนะ ก็ โอเคทุกคน ได้ไปครึ่งทางแล้วเหลืออีกครึ่งทาง ค่อยๆทำไปอะทุกคนเพราะว่าเราทำเองเนาะเราไม่ได้จ้างใครมาติดตั้งให้เราอะ เมื่อกี้เราก็ได้ใส่ไอ้นี่ไปนะคะ สายเหล็กเหรอเขาเรียกอะไรสายลวดเหล็ก สายสลิงหรือเขาเรียกอะไรหมดไม่รู้อะ ที่นี่ก็เรียกไวอะนะคะ เหล็กสายเหล็กไวอะ ก็ใส่อันนี้แล้วก็สปริงตัวนี้นะคะ แล้วก็ยึดเกาะตรงนี้ไว้นะ เมื่อกี้เราดึงประตูขึ้นไปด้วยนะ เพราะว่าเราจะต้องใส่สายสลิงอะเนาะเขาเรียกสายสลิงมั้ง เนี่ย ที่เวลาเราเปิดประตูขึ้นไปก็จะหมุนขึ้นไปนะคะ ดึงประตูขึ้นไปเนาะ นี่ แล้วทีนี้ต่อไปเราก็จะติดตั้งตัวนี้นะคะ ทุกคนนี่ ตัวนี้ เราก็ติดเครื่องมอโต้นะคะ เครื่องที่เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ เนี่ยนะ ติดตั้งนะ นี่เป็นเครื่องนะคะ ติดตั้งอยู่ตรงนี้นะ จุดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวฉันจะทำนะคะ เมื่อกี้เราใส่สปริงไปนะคะ แล้วก็ใส่ ลวดสลิงนะ ใส่ลวดสลิงอันเนี้ย สปริงแล้วก็ยึดเหนี่ยว มันก็ สามารถเปิดขึ้นได้ เปิดลงได้อะไรเงี้ยทุกคนนะ เนี่ย ตอนนี้เรายังไม่ได้ติดนะเครื่องมูโต้นะคะ